สวัสดีค่ะ วันนี้MameawJaพามาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะทำ หมูสามชั้นคั่วพริกป่นกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วัตถุดิบน้อยค่ะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ มีดังนี้ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำหรือว่าชิ้นตามใจชอบเลย พริกป่นค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ้วดำ ซีอิ้วดำนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ ต้นหอมซอย วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย นำหมูสามชั้นลงไปคั่วจนกระทั่งแห้งนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะคั่วจนน้ำแห้ง จนน้ำมันออกเลยก็ได้ หรือว่าเมื่อน้ำแห้งแล้วเราจะเติมน้ำมันพืชลงไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ สามชั้นคั่วพริกแห้ง รสชาติจะเผ็ดมากค่ะ แล้วก็จะออกหวานนิดๆเพื่อตัดความเผ็ด เรานำข้าวสวยนะคะมาคลุกในกระทะก็จะได้ข้าวคลุกน้ำพริกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมนูนี้นะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆ มีเรียกข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ